ค่ะ สำหรับชั้นเรียนของครูเอื้อการในวันนี้นะคะเป็นเรื่องของ telephone conversation นะคะซึ่งจะสังเกตว่านักเรียนในชั้นเนี่ย ให้ความร่วมมือกับคุณครูดีมากนะคะก็จะขอกล่าวเป็นประเด็นประเด็นไปนะคะซึ่ง ในด้านของนักเรียนก่อนนะคะจะสังเกตว่า นักเรียนของครูเอื้อการในชั่วโมงนี้นะคะคุณครูสามารถที่จะ control นักเรียนนะคะให้อยู่ในกิจกรรมการเรียนการสอนได้เป็นอย่างดีนะคะแล้วก็อีกข้อสังเกตหนึ่งที่ได้เห็นในวันนี้ก็คือว่านักเรียนแต่ละคนเนี่ย มีความเป็นธรรมชาติในการเรียนการสอนในชั้นเรียนนี้มากนะคะแล้วก็สามารถที่จะโต้ตอบคุณครูด้วยภาษาอังกฤษที่ เรียกว่า เป็นการสนทนา classroom language นะคะซึ่งนักเรียนสามารถที่จะโต้ตอบครูได้แต่บางครั้งอาจจะเห็นว่ามันอาจจะไม่ถูกมากตามหลัก grammar หรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงนี้ก็ไม่ต้องไปโฟกัสมากเพราะว่าเรา จะมาจับในประเด็นของการใช้สำนวนภาษาอย่างเงี้ยนะคะซึ่งสังเกตแล้วว่าในห้องเรียนเนี่ยเด็กสามารถที่จะโต้ตอบได้เลยนะคะซึ่งโดยที่เด็กก็ไม่ได้คิดถึงความถูกต้อง ซึ่งตรงนี้ถือว่าตัวเองนี่ก็ไม่ได้ซีเรียสมากนะคะในเรื่องของการใช้ภาษานะขอให้เด็กสามารถที่จะสนทนาโต้ตอบคุณครูได้โดยไม่เคอะเขินตรงนี้ก็ขอชมเชยคุณครูนะคะซึ่งนี่ก็แสดงว่า ในชั้นเรียนที่ผ่านๆมาของคุณครูเนี่ยมีการใช้ classroom language หรือว่ามีการใช้ภาษาอังกฤษในชั้นเรียนจนสามารถทำให้นักเรียนเนี่ยคุ้นเคยนะคะกับภาษาอังกฤษแล้วก็โต้ตอบออกมาโดยที่นักเรียนก็ไม่อายซึ่งตรงนี้เนี่ยอย่างเราเรียนด้านภาษามานี่เราจะรู้ว่า อุปสรรคของคนที่ใช้ภาษาก็คืออายไม่กล้าใช้กลัวผิดอย่างเงี้ยนะแต่สำหรับห้องเรียนใน1ชั่วโมงนี้ถือว่าคุณครูประสบความสำเร็จในเรื่องของการชักจูงให้เด็กใช้ภาษาอังกฤษในห้องเรียนได้ดีมากนะคะอันนี้ขอชมเชยนะคะ อีก ประเด็นหนึ่งที่อยากจะชมเชยคุณครูเช่นกันนะคะก็คือคุณครูพยายามนะคะที่จะใช้ภาษาอังกฤษในห้องเรียน ในตลอดกิจกรรมการเรียนการสอนของคุณครูเนี่ยคุณครูเก๋เนี่ยใช้ภาษาอังกฤษตลอดแล้วก็ใช้ภาษาไทยสลับบ้างไปจนถึงภาษาถิ่นของตัวเองด้วยนะคะซึ่งการที่คุณครูพยายามที่จะใช้ภาษาอังกฤษในชั้นเรียนซึ่งแม้บางครั้งเนี่ยนักเรียนไม่เข้าใจในบางประโยค นะคะก็ไม่เป็นไร นะคะซึ่งการใช้บ่อยๆจะทำให้นักเรียนเกิดความเคยชินแล้วก็ จะจำคำของคุณครูเนี่ยมาโต้ตอบได้ด้วยอันนี้คือผลสะท้อนทั้งหมดนะคะที่เกิดกับตัวนักเรียนเกิดจากการที่คุณครูเนี่ยใช้ภาษาอังกฤษ ตลอดแล้วก็ทำให้นักเรียนกล้าที่จะพูดภาษาอังกฤษแม้จะถูกหรือผิดก็ไม่ว่ากันนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะในเรื่องของการพูดภาษาอังกฤษนะคะซึ่งตรงนี้ก็ ในประเด็นของการใช้ภาษาอังกฤษในชั้นเรียนทั้งของคุณครูและของนักเรียนเนี่ยถ้าให้เป็นคะแนนนี้ก็จะขอให้9เลยนะแล้วก็ ส่วนที่จะเติมเต็มก็คืออยากจะให้ฝึกไปเรื่อยๆนะคะฝึกจน ไปสอดแทรกในเรื่องของ grammar หรือว่าประโยคนะคะรูปแบบของประโยคให้ดียิ่งขึ้นซึ่งจะทำให้การใช้การสนทนาของเด็กเนี่ย มันก็จะเป็นภูมิรู้พื้นฐานของเด็กๆที่จะเรียนในโอกาสต่อไปนะคะตรงนี้ให้คุณครูเติมเต็มนิดนึงนะคะซึ่งแต่เราก็ไม่ซีเรียสนะคะขอถือว่า เด็กพูดได้ก็โอเคแล้วนะคะตรงนี้ก็ชมเชยคุณครูนะคะในเรื่องของการใช้สื่อของคุณครูนะคะก็จะมีทั้ง รู้สามารถที่จะนำสื่อเทคโนโลยีนะคะซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มีเยอะแยะนะคะที่คุณครูดึงมาใช้นะคะดึงมาใช้ รูปแบบของประโยคอย่างเงี้ยนะคะก็สอนกันใช้ YouTube มานะคะแต่สิ่งที่อยากเติมเต็มในสื่อของตรงนี้ก็คือว่าอยากจะให้คุณครูเนี่ย คิดว่านะคะว่าการนำตัวอย่างการสนทนานะคะที่เป็นวิดีโอคลิปของที่เขาโพสต์ขึ้นตาม YouTube หรือว่า เป็นสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะที่เป็นการตัวอย่างการสนทนาหลากหลายนะขึ้นให้เด็กๆดู หลายๆคลิปก็ได้นะคะคือไม่ต้องรีบนะคะซึ่งตรงเนี้ย ก็อาจจะทำให้เด็กๆดูตัวอย่างแล้วก็นำมาสนทนาได้นำมา role play ได้ในท้ายชั่วโมงนะเห็นคุณครูมีการ role play ด้วยนะคะก็เราอาจจะหาบทสนทนาให้มากขึ้นนะคะให้เด็กๆได้เห็นแล้วเขาก็ จะดู ตัวอย่างประโยคที่ในตัวการ์ตูนบนทีวี อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็นำตรงนั้นมา role play ได้ในภายหลังในชั่วโมงนี้หรือว่าชั่วโมงอื่นๆได้นะคะคือเราก็ไม่ต้องรีบนะคะแต่ก็เข้าใจว่า1ชั่วโมงนี่บางทีมัน กับการสอนการสนทนาภาษาอังกฤษนี่มันก็ค่อนข้างที่จะน้อยมากนะคะแต่คุณครูก็สามารถที่จะทำได้ครบถ้วนในชั่วโมงการสอนของคุณครูในวันนี้ด้วยนะคะก็ชมเชยเหมือนกันนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะเพราะถือว่าการสอนเด็กๆให้สนทนาภาษาอังกฤษเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะ ยากนิดนึงนะคะแต่คุณครูก็ดึงมาใช้ซึ่ง จะเห็น ได้น้อยนะคะในนักเรียนชั้นป.6 ที่จะมาสนทนาซึ่งเห็นแล้วเนี่ยว่าในชั่วโมงของครูเนี่ย น่าจะนำแนวการสอนของมัธยมเลยแหละมาใช้แต่เด็กก็รับได้นะคะค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ การสอนของคุณครูเนี่ยในช่วงท้ายจะเป็นการ ให้เด็กทำใบงานนะคะซึ่งจะเห็นว่าคุณครูมีใบงานตรงนี้ สิ่งที่สังเกตเห็นก็คือ นักเรียนเนี่ยได้เคลื่อนไหวตลอดเวลา มันไม่น่าเบื่อนะคะบางทีการทำใบงานในบางชั่วโมงที่เราจะสังเกตเห็นก็คือการแจกใบงานให้เด็กแล้วให้เด็กเขียนเด็กก็นั่งเขียนแต่ในชั่วโมงนี้เราจะเห็นว่าคุณครูแจกใบงานเด็กมีการเคลื่อนไหวสลับโต๊ะสลับนะคะในการตอบคำถามสลับโต๊ะมีการเคลื่อนไหวเด็กก็ผ่อนคลายไม่เบื่อนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ได้เรียนรู้ด้วยนะคะซึ่งตรงนี้ก็ขอ ขอ ชื่นชมให้กำลังใจคุณครูนะซึ่งมันเป็นการให้ใบงานอีกมิติหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะที่ว่าเด็กๆสามารถที่จะเคลื่อนไหวแล้วก็ทำให้นักเรียนแฮปปี้ สิ่งที่ได้เห็นอีกอย่างหนึ่งการมีจิตอาสาการรักเพื่อนการช่วยเหลือ เพื่อนในชั้นเรียนด้วยกัน ซึ่งตรงนี้เป็นคุณลักษณะที่ต้องการให้เกิดในชั้นเรียนซึ่งตัวเองเนี่ย สิ่งที่ต้องการคือความมีเด็กเขามีจิตอาสาตรงนี้มันเกิดในห้องเรียนของครูเก๋เลยนะคะ จะเห็นว่า พอเด็กแลกใบงานปุ๊บจะมีเพื่อนบางคนที่ตอบไม่ได้ แต่ก็จะมีเด็กผู้หญิงนะคะนักเรียนก็จำชื่อไม่ได้เลยที่เข้าไปบอกเพื่อนตอบอย่างนี้ตอบอย่างนี้อันนี้คือปลุกจิตสำนึก ในตัวของเด็กเองนะคะคุณลักษณะการมีน้ำใจ นะคะ ให้เด็กเกิดในห้องเรียนนี้นะซึ่งตรงนี้นี่จะถือว่าการสอนของครูในวันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะครบถ้วนนะคะ ขอเติมเต็มในส่วนของใบงานนะว่าเมื่อมีเด็กทำใบงานแล้วนะคะ ตรงนี้อยากจะให้คุณครูสะท้อนจากใบงานของเด็กว่าเด็กแต่ละคนเนี่ย สามารถทำใบงานได้แค่ไหน นะคะ ด้วยวิธีการสังเกตหรือตรวจใบงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะด้วยกระบวนการของคุณครูนะคะคุณครูก็อาจจะนำใบงานนั้นมาดูว่า หรือว่าสังเกตว่าเด็กคนไหนที่เขาไม่ตอบไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นรายบุคคลไปแล้วก็พัฒนาเขาส่งเสริมเขาเป็นรายบุคคลไปอย่างเงี้ยก็จะทำให้เกิดความรู้เกิดทักษะที่มัน ยั่งยืนนะคะในเรื่องของ การใช้ภาษาอังกฤษต่อไปนะคะ ตรงนี้ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็จะเป็นห้องเรียนของครูเก๋ซึ่งได้สังเกตเห็นนะคะก็ขอชมเชยในคุณครูหลายๆประเด็นเช่นคุณครูสามารถที่จะเร้าความสนใจเด็กนะคะ ปลุก สร้างจิตสำนึกสร้างคุณลักษณะที่ดีที่เกิดในชั้นเรียนของคุณครูเองนะคะตลอดจนคุณครูก็พยายามที่จะใช้ภาษาอังกฤษในชั้นเรียนตลอดเวลาก็ขอชมเชยคุณครูสำหรับวันนี้นะคะก็จากคะแนนเต็ม10เนี่ยจะขอให้คุณครูเก๋ 8.5 คะแนนนะคะแล้วก็อีก 1.5 ที่จะเต็มนั้นก็อยากให้คุณครูเติมเต็มในเรื่องของ นักเรียนบางคนที่เขายังตอบไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะก็ใช้วิธีการกระบวนการอื่นๆเข้ามาช่วยนะคะแล้วก็ เพิ่มเติมในส่วนของตัวอย่างการสนทนาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ดึงความหลากหลายในเรื่องของสื่อที่อยู่ตาม เป็นคลิปวิดีโอต่างๆเอามาใช้ให้มากขึ้นนะคะเพราะจะทำให้เด็กมีตัวอย่างเงี้ยนะคะก็ฝากไว้ 2-3 เรื่องในส่วนที่จะเติมเต็มทำให้การเรียนการสอนของคุณครูเนี่ย ดีมากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยนะคะส่วนอื่นๆนั้นคุณครูก็ทำได้ดีมากนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณครูในการ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนในลักษณะนี้ในชั้นเรียนอื่นๆด้วยนะคะค่ะขอบคุณค่ะ